เพื่อนๆคะ วันนี้ได้อะไรทานกันหรือยัง วันนี้ยายน้อยมีเมนูง่ายๆ แต่มีความประณีตนะคะ ประณีตยังไงล่ะคะ ดูเอาสิคะ ตามภาพเลยค่ะ ประณีตมาก ยายน้อยต้องมาก่อไฟตั้งเตาเนาะ โดยใช้เตาถ่านค่ะ ก่อก็ก่อยากสักนิดนึงค่ะ เอานะคะ ก่อไฟเสร็จแล้วยายน้อยก็จะเอา น้ำมันใส่กระทะลงไปเพียงเล็กน้อยนะคะ แล้วก็จะคลุกเขาเรียกอะไรกิ้งน้ำมันให้ทั่วกระทะ เพื่อที่จะเจียวไข่ค่ะ เจียวไข่นี้เพื่อที่จะเอามาซอยเป็นฝอยๆนะคะ เนาะ เพื่อที่จะเอามาแต่งหน้าผัดหมี่ของยายน้อย เอ้า ยายน้อยลืมไปค่ะว่าเมนูของยายน้อยวันนี้คือ ผัดหมี่สีชมพูค่ะ แต่ที่ยายน้อยกำลัง ซาะขอบไข่นี้ก็เพื่อที่จะไม่ให้เขาติดกระทะนะคะ ยายน้อยก็จะร่อนประมาณนี้ได้ฝึกวิทยายุทธกับไข่ในกระทะไปด้วยเลยค่ะ <laughs> เนี่ยเนาะที่เขาเรียกว่ากำไรค่ะ เอานะคะ พอเอาไข่ออกแล้วยายน้อยก็เอาน้ำมันใส่ต่อเพื่อที่จะทำขั้นตอนต่อไป ด้วยการผัดหมี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็ผัดหมี่นะคะ ก็ยายน้อยก็จะเอาพอน้ำมันร้อนเนาะก็จะเอา กระเทียมใส่ลงไปค่ะ ก็จะเจียวกระเทียมเนาะ เรามาแลกเปลี่ยนสูตรกันค่ะ ว่าแต่ละบ้านผัดหมี่กันอย่างไรนะคะ แลกเปลี่ยนกันเนาะ สำหรับบ้านยายน้อยเนาะ บ้านยายน้อยก็ จะตั้งกระทะเอาน้ำมันใส่นิดนึง ไฟแรงเกินไป ไฟแรงเกินไปต้องยกกระทะหนีไฟแป๊บหนึ่งค่ะ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวหอมไหม้ค่ะ ยายน้อยจะใส่หอมลงไปเจียวก่อนเนาะ เพราะว่าหอมเขาจะมีน้ำอยู่ในเขาเรียกอะไรหัวหอมอะเนาะ ส่วนกระเทียมนี่เขาเรียกว่าเขาจะเหลืองไวเนาะเมื่อโดนน้ำมันเนาะ เจียวหอม หอมแล้ว แล้วก็เจียวกระเทียมหอมแล้วยายน้อยก็จะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บ ถ้ามีน้ำตาลทรายน้ำตาลทรายก็ได้นะคะ แต่พอดียายน้อยมีน้ำตาลปี๊บเนาะ ก็เลยใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วยายน้อยก็จะเคี่ยวเคี่ยวให้น้ำตาลปี๊บเหนียว แล้วก็มีความหอมขึ้นมานิดนึงค่ะ เพราะว่าน้ำตาลปี๊บโดนน้ำมันเนาะ โดนเครื่องเขาก็จะหอม ใส่น้ำปลาลงไปนิดหน่อย ยายน้อยทำทานเองเนาะ ก็เลยไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมายค่ะ เพราะยายน้อยคิดว่ายายน้อยเป็นคนทานง่ายๆค่ะ แต่ไอ้ที่ไม่ง่ายนี่คือปรับอุณหภูมิของไฟนี่สิคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้ ยายน้อยไม่ได้ใช้เตาแก๊สเนาะ ยายน้อยใช้เตาฟืนค่ะ ฟืนเขาก็เรียกว่าเปียกนิดนึง เพราะว่าบ้านยายน้อยฝนตกเนาะ แล้วยายน้อยก็จะใส่มะเขือเทศลงไป มะเขือเทศก็หมดค่ะ <laughs> หมดพอดีเลย เมื่อวานไปซื้อแล้วร้านค้าไม่มีเนาะ แล้วก็พอได้ที่แล้วก็จะเอาหมี่ลงไปเลย ช่วงที่เอาหมี่ลงไปยายน้อยจะต้องใช้ไฟอ่อนนิดนึงค่ะ ไม่เช่นนั้นเดี๋ยวหมี่ยายน้อยจะติดกระทะค่ะ นี่นะคะวิธีของยายน้อยเนาะ อีกอันนึงก็จะเป็นช้อนส้อมค่ะ อีกมือนึงก็จะเป็นช้อนส้อม อีกมือนึงก็จะเป็นตะหลิว ก็จะทำแบบนี้แหละค่ะ สำหรับยายน้อยเนาะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ นี่ก็น่าจะประมาณ ใกล้จะได้แล้วค่ะ เดี๋ยวอีกนิดนึง เอาให้น้ำแห้งเนาะ เอาให้น้ำแห้ง เดี๋ยวเราเค้าคนอีกนิดนึงเพื่อที่จะให้น้ำเขาแห้งค่ะ เอานะ น้ำแห้งแล้วค่ะ กำลังได้ที่กำลังดีเลยค่ะ ยายน้อยพอแล้วนะคะ ตอนนี้ยายน้อยก็คิดว่าพอละหอมฉุย อร่อยแล้วค่ะ คนเขาเรียกอะไร เขย่าเส้นให้เส้นแตกออกจากกันไม่ให้เส้นเขาเกาะกันเนาะ ผัดหมี่มันก็ต้องมีการติดตะหลิวนิดนึงเนาะ เสร็จแล้วก็แต่งหน้าสักหน่อยนึงค่ะ ใส่ใบหอมลงไป แล้วก็ใส่ใบตั้งโอลงไป ใบหอมกับใบตั้งโอนี่ยายน้อยเอาแต่ใบเขามาเนาะ ส่วนต้นเขา ต้นตั้งโอกับต้นหอม ยายน้อยจะไปปลูกนะคะ เพื่อที่จะทานในครั้งต่อไปค่ะ นี่เราก็เตรียมถาดมาสำหรับยายน้อยเนาะ เตรียมถาดมาเลยค่ะ เพื่อที่จะเอาผัดหมี่ของเรามาใส่ถาดค่ะ จานน่ะก็มีแต่จานมันเล็กเกินหมี่ เพราะยายน้อยใช้หมี่1ห่อเลยนะคะ กับมื้อนี้ค่ะ สวยไหมคะ นี่ไข่ซอยๆ ยองหน้ามันก็เพิ่มสีสันให้น่ารับประทานเนาะ เผื่อเพื่อนๆเห็น เพื่อนๆจะได้อยากมารับประทานกับยายน้อยค่ะ น่าทานไหมคะ มาค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวยายน้อยจัดเตรียมก่อนค่ะ แล้วก็มาทานกับยายน้อยเนาะ ยายน้อยจะใส่เขาเรียกราดเลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ
ราดในจานเลยค่ะ ง่ายๆสำหรับยายน้อยตัวคนเดียวเนาะ นี่แหละค่ะ วิธีง่ายๆของยายน้อย มาค่ะ อร่อยค่ะเพื่อนๆค่ะ แซ่บมาทานกับยายน้อยค่ะ